อะไรเปล่า
อันนี้ถ่ายคลิปเบื้องหลังใช่ไหมเฮีย
เย่
ใช่ใช่
โยโยเย่เย่เย่โยโยโยเย่
โยโย โยโย
โยโยเย่เย่โย
วันนี้ โยโยโยเราจะมา
โย โยโยเย่เย่ เล่นไปครับโย
เล่นไหมครับ
โย โย
หนึ่ง
เปิดซีรีส์ใหม่โยโย
จุดสิบแปดจุดหนึ่ง
โยเย่เย่
โยโย <laughs> เปิดดีๆไม่จำอ่ะเออเปิดดีๆไม่จำอ่ะ
โย เฮียไม่จำ
เหมือนเจออะไรด้วยอะลิกกี้
เอาเลยเฮียเจอเฮียอะไรเจอเลย
เจอของว่ะ
อ่ะ
เอ้า
ต้องเจอของดิ
เอ้ามึงไปไหนอะลิก
ฮะ ตัดต้นไม้
เอ้ามึงไปไหน
มึงไงอยู่ไหนกูอยู่ที่เดิม
เอ้ามึงไม่ตามกูมาเหรอเชี่ยของดีว่ะ
กูตัดต้นไม้อยู่
แม่ง
ของอะไรอ่ะ
ของอ่ะของอ่ะ ใส่แม่งเลยละกัน เนี่ยเทพแห่งการยึดติดเนี่ยยึดติดกับไอ้เหี้ยเนี่ยรองเท้าเกาะทองเนี่ย เอาเอานี่ไปลิกกี้เอาเอานี่ไป
เนี่ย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 
เอานี่ไป
กูบอกอะไรให้
เอารองเท้าไปรองเท้าทอง
กูเก่งมาก
ไม่ได้ถาม
ครับเตียงแล้ว เดี๋ยวกู
ขนาดปรับเป็นโหมด hard ทำไมมันดูไม่ hard เลยวะ
ผมก็รู้
ไหนก็ยังไม่เห็น monster สักตัวเลย
ผมก็รู้ เดี๋ยวก็รู้วันแรกๆไม่ค่อยมี
อ๋อกูเจอแล้ว creeper เนี่ยน้อง creep เราเนี่ย
วิ่งไปเลยวิ่งไปหามาเลยเข้าไปกอดมาเลยทีเดียวมึงตุยแน่
ก็เฮียลิกกี้ ไม่มีแร่เลยว่ะ ไม่มีเฮียเลยเลย
มอสแมมมอสตัวใหญ่อยู่อาศัยในถ้ำน้ำแข็ง
จูเนียร์กูเพิ่งเห็นว่าเราอยู่ใกล้หมู่บ้านวิลเลจเจอร์มากแต่ทำไมเราไม่เห็น
เลิก ใช่หรออยู่ไหน
โอ้โหเหี้ยตกใจหมดเลยเหี้ย
ไหน ไหนไหนไหน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กูตีแม่เลยมึงอยู่ไหนเฮ้ยกูเจอละ
เจ๊ผิด
พิษพิษกูบอกว่าพิษ
เชี่ยบ้านบ้านหลังนี้แม่งไอเชี่ยมีที่ปรุงยาสามที่แล้วนะ
เอาเลยขโมยให้หมดเลยขโมยให้หมดเลย
ไอเชี่ยหมู่บ้านนักเวทไอสัตว์ นักทำยาไอเชี่ยหมอ
มึงเจอ มึงเจอยาเบื่อหนูกูแน่ไอ้เหี้ย
เฮียยาเบื่อหนูโคตรเฮียเลย
ทำยาเบื่อหนูกัน
ยาเบื่อหนูขาย
ไม่ใช่ยาธรรมดาแต่เป็นยาเบื่อหนูไงล่ะ
ฆ่าหมายทั้งหลูเลยนะไม่รู้ว่า
วู้เชี่ยของดีว่ะ
หมาแดกแม่งตายทั้งหมู่บ้านเลย
ยึดมาไงมึงเจอกูยึดแน่
ขโมยที่ปรุงยา
เดี๋ยวเอาธงไปด้วยดีกว่า
มึงเจอยาเบื่อหนูแน่ไอ้เหี้ยกูกูจะไปปรุงยาเบื่อหนูมึงเจอกูแน่สัตว์ยาเบื่อหนูสีเขียวอ่ะเหี้ยกูจะปาใส่หน้ามึงลิกกี้มึงระวังตัวไว้ให้ดี
เอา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 ปลาใส่หน้ากูเฉย
บาวแบนเนอร์
เขาเซิร์ฟมาให้ได้ก่อนนะค่อยปลาใส่กู
<laughs>
เฮีย หวังสูงเกินไปนะพี่กา
เชี่ยทำการ ปล้นสะดมไม่เชี่ยปล้นสะดมพวกชาวบ้าน
แม่งทรงพลัง
ยึดม้ายึดหมู่บ้านไง อันนี้มันเป็นประเทศเราแล้วเราเป็น
ไม่เอา
ชาวอเมริกา
ประเทศโง่ๆอย่างนี้กูไม่เอาไปเถอะ
เอ้า ไอเชนี่
มายึดของมันแล้วก็กลับเถอะ ใครแม่งทิ้งซีดเกินกาดเลย รู้ไหมว่ากูเป็นหมู่บ้านคนทำสวน
อันไหนมึงบอกว่าไม่ใช่มึงหมู่บ้าน
ไม่ไม่กูหมายถึงกูเกิดจากหมู่บ้านคนทำสวน
กูไม่เชื่อ
ใช่ครับไม่ต้องเชื่อหรอกกูพูดไปงั้นแหละ
ขโมยกล่องขโมยเตียงแม่ง เขาเรียกว่าปล้นสะดม
ขโมยทุกอย่าง และทรงพลัง
ไอ อันนี้เท่าไหร่วะ
หนึ่งจุดสิบเจ็ดเอ้ย
หนึ่งจุดสิบ แปด
แปด
จุดหนึ่ง
ตบเข้าให้ไอ้อิกกี้
<laughs> เฮ้ยม้านี่แม่งใส่ถุงเท้าด้วยว่ะ
ดีมากครับ ดูเท้า
เฮ้ยกูกลัวม้าใส่ถุงเท้าดีกว่า
เฮ้ยม้ากู ม้ากู ไอ้จูเนียร์ม้ากู กูไม่ให้
มึงมีอานเหรอ
ม้ากู กูไม่มีหรอกแต่กูยึด กูไม่ให้
ยืดเหรอ
เอาไว้ยึดมา
ฮะ
ยึด
เออแต่วี
เออ
ยืดเหรอฮะ
อืม
กูยึดไอ้สัตว์อย่า
ไอ้เหี้ยนี่มึง
เอ๊ะฮ่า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 ฉันได้มันนานแล้ว
ไอ้ห่า
อ่ากูเป็นม้ากับตัวเฮียนี่ก็ได้
จูเนียร์
หนึ่งหนึ่งเวอร์ชัน
เออดีมาก
เฮ้ยกูเจอม้าตัวใหม่ว่ะ
ไหนเวอร์ชันไหนกูถามหน่อยเวอร์ชันไหน
สิบแปดจุดหนึ่ง
เวอร์เวอร์ แปดจุดหนึ่งใช่ไหมไอ้เหี้ยไม่มีความเตรียมพร้อมคุยอะไรเลย
เชี่ยใส่ถุงเท้าด้วยเหรอตัวเนี้ย
ม้ากูก็ใส่ถุงเท้าไงม้ากูลูกผู้ดี
เอา เชี่ยเดี๋ยวกูเอาม้าตัวนี้ดีกว่าน่าจะวิ่งเร็ว
แต่เจ้าของแม่งเป็นคนไม่ดี ดูดม้าและทรงพลัง
เดี๋ยวกูต้องหาม้านก่อน น้องม้าน เชื่อฟังพ่อนะ
ให้พ่อมึง
ไอ้ลูกมึงไอ้สัตว์
ว่าทักษิณเป็นคนดี
เนี่ยแม่งเล่นการเมืองเนี่ยไอ้คลิปแม่งกูขอให้คลิปแม่งบินสักวัน
คนดีเดี๋ยวก็โดนเล่น
ไอสัตว์นี่แช่งกูไอ้เสี่ย มึงรู้จักขวานไหม
ไปละเจอกัน
<laughs>
อัดคลิปกันอยู่เหรอ
เออมันเพิ่งผ่านมาล่าสุดเองนะเนี่ยมันมันมันเพิ่งผ่านมาล่าสุดเองนะ
ทำไมคนอัดคลิปแล้วทำไมแม่งชอบเข้ามากันเยอะแยะวะ
เล่นวอร์ทันเดอร์นู่น
ไม่ ไม่มีความเตรียมพร้อมอะไรเลยโอ
มึงไปเล่นวอร์ทันเดอร์
ไอ้ดิก้กี้
ย
มึงไปเล่นวอร์ทันเดอร์
มึงเป็นคนปิดห้องไม่ใช่หรอ
ไม่กูเจ้าของห้องใช่เดี๋ยวกูล็อกห้องแป๊บ
เดี๋ยวก็ตีแม่งเลย
ขึ้นมาได้ไงเนี่ยไอโอม
ตีแม่ง
อย่าอย่ากูจะตายจูเนี่ยอย่าอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปรับพี่พี่ก้าก่อน ไม่ใช่พี่ก้าดิพี่ไทยนา
ที่ไทยนา
มามามากูกูกำลังวิ่งโอ้โห
เล่นเล่นเล่นเลยเข้าไปด้วย
ฮะมึงเล่น Minecraft ได้เหรอ
มึงเล่นได้เหรอไมน์คราฟอ่ะมึงแก้แล้วใช่ไหม
เอเคไม่เล่นแล้ว
เอา
มาเดี๋ยวกูช่วยมามา
มามาพี่พี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมาเดินมาเดินมา
เปิดไมน์คราฟมาก่อนไอ้เหี้ยมึงไลฟ์สดให้กูดูด้วยแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวกูกู ไอ้เหี้ยโอมไอ้โอมมึงไลฟ์สดดิ
ไอ้เหี้ยไม่มีความเตรียมพร้อมเลยอัดคลิปอยู่แม่งสอนโหลดไมน์คราฟไอ้คุย
มามามามึงเข้าเกมก่อน
<laughs>
ไอ้โอม มึงมึงเปิดไลฟ์สดแชร์จอให้กูดูหน่อย
ไม่ไม่ถ้าเป็นวอลเทนเดอร์เนี่ยไปขอพี่ไงเดี๋ยวพี่ใช้คอมอยู่ตัดออกด้วยนะไอ้เหี้ย
นี่โคตรมืออาชีพเลย
เหรอ
ม้าใครว่าใส่ถุงเท้ากูฆ่าดีไหมนอ
เอ้ยหมากูจูเนียร์
เออเดี๋ยวรอรอพี่มึงก็ได้ รอบนี้กูกูต้องได้ถ้ามึงถ้ามึงยังแบบโหลดเล่นเล่น Minecraft ไม่ได้มึงก็เอาเหี้ยอะไรกับเน็ตเกมไม่ได้เลยครับ
รู้แต่แต่รู้แค่ว่ากูโกรธมากมึงเอามึงมึงเอาหน้ากูไปตั้งเลเซนสตอรี่ไอ้เหี้ย
ขโมย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเราไม่คุยเรื่องเกมกันวะทำทำไมเราไปคุยนอกเรื่องกันวะ
ยังไม่ได้แก้พี่พี่ไทยนายยังไม่ได้ให้
กูว่านะถ้าหากแม่งไม่ดูใครแม่งไม่ดูคลิปผมหรอกเว้ยแม่แม่คงจะต้องมาแบบมึงคุยเรื่องเหี้ยอะไรกันวะ ประมาณเนี่ย
แบบว่าเอ้ยเลดเฟรมเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เออเลดเฟมคือเหี้ยอะไรวะ
ช่องเฮียอะไร
<laughs>
ชื่อเฮียอะไรว่าเบียวชิบหายเลยเอ้ยไม่ใช่
มามามาเราเราคุยกันเรื่องเกมดีกว่าอย่าอย่านอกเรื่องละ
เออนอกเรื่องว่ะเฮียมามาต่อต่อ
ไอ้เหี้ยเบิร์นเบิร์นนี่แบบตัวใหญ่นะถ้าถ้ามึงโดนทีมึงตัวใหญ่นะเว้ยมันจะ
ถึงไหนละ เขาบอกว่าอย่าเปลี่ยนเรื่องมึงนี่ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
มึงเคย
ถาม
นั่ง
ได้ยินคำ
จริง
มานั่งว่ะเย่เย่เย่อัดคลิปอัดคลิปอัดคลิป
ว่ามึงมึงมึง มึงมึงมึงเชื่อเรื่องเจ้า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 
อัดคลิปอัดคลิป คลิป คลิป
จ้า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 
เสียเส้นเสียสติเลยไอ้สัตว์ฮะไอ้หน้า
เจ้าเชื่อเรื่องแตงโม
ว่า
ไอ้เฮียโอ
แตงโมเฮียอะไรอีกวะ
ไอ้เฮียโอมึงอย่าหาเล่นไอ้สัตว์
ไล่ออกไอ้เฮียไล่ออก
แล้วก็จะ
ไล่ออกไอ้เฮียไล่ออก
เสียงชิบหายเลยเสียงว่ะ
มันมันมาเล่นเสียงคุกพี่ไล่มันออกดิคุกว่ะ
แตงแตงโมที่ตกแม่น้ำไง
เสียเส้นเสียสติเลยไอ้สัตว์
เออก็ตีซินไฟเยอร์เขาไปทำคลิปแตงปล่อยแตงโมลงแม่น้ำไง
น่ะไอ้เฮียมึงเล่นซะอย่างเงี้ยไอ้เฮียมึงเล่นซะอย่างเงี้ยเดี๋ยวมึงก็โดน
เตะแม่งออกเลยไหมวะ
อยู่เหมือนคนบ้าไอ้ควายมันอยู่ในโลกการ์ตูนไอ้สัตว์
อย่างคุกไอ้เหี้ย
ฮะ เตะแม่งออกจากดิสเลยไหมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้ารัดฟาดดราม่าไม่ก็ละการโหนกระแสอ่ะ
ผลกระแสมีไอ้เชี่ยการมีไอ้เหี้ยโอมนั่งนั่งด้วยไอ้เหี้ยแล้วก็จูเนียร์แล้วก็ไอ้
แล้วแล้วแล้วก็หลัก
โย่
ถ้ากูพูดนะกูจะพูดว่าไอ้เฮียนี่มันพูดครับผมไม่เกี่ยวครับ
ลิกกี้ไอ้เหี้ย
เออเฮีย กูไม่เกี่ยวนะ ไม่หารด้วยไอ้สัตว์
ๆเกี่ยวนะเว้ย
สักพักไม่มีคนคอมเมนต์ว่าพี่เอาเอาความตายมาเป็นเรื่องตลกเหรอ แม่งอย่างนี้รับไม่ได้แบน
แล้วเราก็โดนไอ้สัตว์เรียบร้อยเฮียโอเพราะมึงคนเดียวเลย
BU Yea ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยกับเลสเฟรมไอ้เหี้ย
เฮีย
เหี้ยโดนคมไอ้เหี้ย ปิดอนาคตดับเด็กอนาคตอายุสิบสี่
ไอสัตว์ซอมบี้ <laughs> กูยังไม่สิบสี่เลยกูยังสิบสามอยู่เลย
ดับอนาคตเด็กมต้นเนี่ย
ไอ้เฮีย
อนาคตเด็กมต้นเนี่ย
เอ้
เรียบร้อยบินมาแล้ว
ย
เย่
ไอ้เฮียเข้าเข้าตารางไปแล้วสัตว์
เขาเรียกว่าปล้นสะดม
เสียงเสียงมันดังปะเสียงรอบข้างอ่ะดังไปปะ
มีพายุอะที่ดังอะ ไอสัตว์มันก็รู้อยู่ว่ากูอัดคลิปอยู่ไอ้โซน่าส้นเต้น
โอ้
ทำไมเป็นคน
อยู่ที่ไหนเนี่ยแม่ฮะ
ทำไมถึงเป็นคนสะทุนอย่างนี้เนี่ย
เอาเอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเราไอ้เชี่ยมันมืดแล้วอะนอนดีกว่าไหม
ลงมาด้านล่างด้วยไอ้เฮียเสียงดัง
นอนไม่ได้เหี้ย
อันนี้คืออะไรวะ
กูอยู่ที่อื่น
เดี๋ยวเอ้าพี่ไปไหนอะตอนตอนนั้นผมบอกว่าให้พี่มานี่
โอ้ lapis lapis
ลงลงถ้ำอยู่แป๊บนึง
lapis lapis lapis
หาของอยู่
เอ้าเอาต่างคนต่างไปไหนกันอะเอ้า
เจอ เหมืองอะไรเออ
เดี๋ยวทำทำทำไม skin กูไม่มาทำไม skin กูไม่มาวะเอ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ธนาอยู่ไหน
อยู่ในถ้ำแป๊บนึงนะแม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหา
ถ้ำ ถ้ำอะไร
ของ
กูอย่าเพิ่งหากูตอนตอน
ของของมึง
โอ
นี้เอาเอาพวกมึง้
ยม้ากูจะตายไอ้เหี้ย
ของมึงมี skin ป่ะของมึงมี
โอ้โอ้โอ้
skin ป่ะ
ไม่มีไม่มีใครมีอะไรกูไม่ซีเรียส
ไม่ม้ากูจะโดนฆ่าตายแล้วนี่
skin กาก skin กาก <laughs> ยึดมา
ไอ้เชี่ยสามตัวเลยเหรอวะ ว่ายน้ำว่ายน้ำ บอกว่าให้ว่ายน้ำ เฮ้ยอย่ายิงม้ากู
<laughs> หมาว่ายน้ำเร็ว
ม้าโง่เอ้ย
จะทำให้ฉันดูแย่เออ
จะมาโง่เอ้ยจะมาโง่เอ้ย
สัตว์
มันโง่ดักดาน
พวกมึง ไอ้เหี้ยอยู่กับกลุ่มเหี้ยนี่แม่งไมกีนจะแดกทุกวัน
อาจกิน
ไม่มีสาระไอช่องเฮียเนี่ยช่อง BU Yea อะไรเนี่ย
อย่าหาสาระไอ้สัตว์
ไม่มีสาระหนึ่งแล้วก็ไม่มีความเตรียมพร้อมหนึ่งไม่มีความเป็นมืออาชีพหนึ่งไอ้เชี่ย
อันนี้เตรียม
ไม่ม้ากูตาย
ความมือมืออาชีพที่อะไรสัตว์ไม่จำเป็นสำหรับพวกกูหรอกไอ้เหี้ยทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมึงก็มืออาชีพเองแหละไอ้สัตว์
อยากทำตอน
พวกพวกกูไม่ได้ใช้ arrow เหี้ยพวกกูไม่ใช่มืออาชีพไอ้สัตว์กูบอกเลย
ไม่บางคนไม่ยังช็อตอยู่เลยไอ้เหี้ยเอ้ย
พวกมืออาชีพใช้ arrow
เขาเรียกว่าวัยรุ่นสร้างตัวไว้พี่
เอ้ยพี่ พี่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 จำได้ไหมเดือนที่แล้วไอ้ไปมันบอกอะไร
เอ
อ๋อ
อ
อ๋อจำได้จำได้แล้วอ๋อโอเคโอเค
พรุ่งนี้ก็เดือนหน้าแล้วนี่
พีพีเอส ใหญ่
ที่มันมีปะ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 ดาปะ
ปะปะเดดับ
จะมีประตู
ปะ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 ดา
บอกพิกัดมาหน่อยบอกบอก
อ่า
ปะ
พิกัดมาหน่อย
เฮนูฟาทูล่าไปอ่ะมันมีประตูเฮนูฟาทูล่า
ไอสัตว์ไอเชี่ยกูเกลียด skeleton นะ
บอกบอกพิกัดมาหน่อย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะไปประตูนรกนะรอเลย
โอเคแล้วเดินมาเรื่อยๆนะมันจะมีอ้าว
อืม
มันจะมีอ้าวไอโอเคแอนนี่อย่างเงี้ย
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา กระผมอาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่า มีหลาย
มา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 ย้ายถิ่นฐานกันนานละ เดี๋ยวรอสี่ด้วยกลับกลับไปที่เดิมกันกลับไปที่จุดเกิดกัน
แต่ว่าแต่ว่าอย่าเพิ่งเลยเฮียว่ากูกว่ากูจะมาก็อีกนานอ่ะเพราะว่า นั่นแหละ กูมีเรียน
ไปเราไปกันนำทัพโดยกูเอง
ไอ้เหี้ยลิก มึงเลิกยึดม้ากูดิไอ้สัตว์
เอ้ยหมามึงจะตายอย่า
เดี๋ยวกูตีแม่งให้ตัวแตกเลย
อย่าอย่าพอพอพอ สัตว์กูจะตายเอ้ยแล้วโลกกูหายไปไหนอ๋ออยู่กับตัว
เออมาเด้อแซบแซบ
กระป๋องปากกระป๋อง
ไอ้เหี้ย
เฮ
ค่ะ
้
มาเด้อ
ย
ค่ะ
มาเด้อมาเด้อแซบแซบ
มันเป็นเหี้ยอะไร
กระป๋องปากกระป๋องค่ะ
เฮ้ย แก
ไอตีกูเมื่อกี้เนี่ย
อะไรอ่ะ
ไอ้กา
skeleton ปะ อะไรอ่ะ
ไม่
ไอสัตว์ลิกกี้
ไอ้ก้ามึงตีกู
กูลืมไอ้เหี้ยกูลืมไอ้สัตว์กูจะกดที่ขวาเปิดโล่ไอ้เหี้ยแม่งจะไปวางลาวาใช่กูว่าอีกสักพักกาทอมจะเกิดละ
กระท่อม
ไปตามจูเนียร์ไป
กระท่อม
ไอ้เหี้ยกล้าตามไม่ทันก็เรื่องของมึง
รอบมันจะเกิดแล้วเว้ย
ตัวกระท่อมตัวเฮียอะไรวะกระท่อม
โอเคมาละมึงไปไหนกันไหนไอ้เหี้ยอืม
ไปหาพ่อไงไอ้เหี้ย
เอ้ยมาเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บ
ไอเฮียลิกกี้แม่งเล่นพ่อแล้วไอสัตว์
ขอโทษพี่ผมเตียวย่า
เดี๋ยวฟ้องพ่อกูไอ้เหี้ย
มึงโดนธนูแทงตูดแน่ ใครวะ เห็น skeleton มันอ่ะ
โอ้พี่พี่พี่ขอโทษขอโทษผมขอโทษผมขอโทษพี่ผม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 ขอโทษผมขอโทษผม
นู นูใน
ไอ้สัตว์
นูใน
ผิดไปแล้ว
ตามพระเจ้า
ผมผิด
มึงพยายามจะ
แผ่นดิน
ไปแล้วพี่
ตามใช่ไหม
มา
มึงมี skin นะ
ทุกคนอยู่ไหนอะ
อยู่ในใจ
มึงมี skin สตีฟเนี่ย
กูไม่ต้องการ
เจอเจอใครอะเจอมึงแล้วแหละ
เชี่ย ตรงนั้นคืออะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่า jungle
เอ้ยพวกมึงไปไหนกันแล้วอ่ะ
พี่จะฆ่าผมแล้วนะ
นั่นมันจัน jungle นี่หว่าเฮ้ย jungle เว้ย
ปลาภัยโว้ยไปเลย
Let's go let's go
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนว่ามึงอยู่ไหนกันเนี่ย
เอาแล้วไม่ตามมาเอา
เนี่ยเราเจอ jungle ละ
เลวีนเจอเล
เดินตามมาอยู่ เดินตามอยู่แล้วกูว่าอยู่ไหนก็ไม่รู้
เจอเจอ jungle เออ jungle แบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะไอ้เหี้ยแม่งร้อง
งั้นพี่ก็เป็นโซโลต่อไปนะ
ไปเราวิ่งต่อไป
อ๋อ
สร้างบ้านต้นไม้ไหมไม่เอาดีกว่า
เจอเต่าเจอเต่าสามตัว
ไม่ไม่ไม่
ก็รอ
เจอเต่าสาม
หนีหนีหนี
ก็รอ
ตัว
กล้าดีกว่าหนีกล้าดีกว่าแม่งสนุกกว่าเยอะ
แก้ว
มือไหนกันขอพิกัดหน่อยขอพิกัดหน่อย
รอรอพวกกูถึงที่หมายก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราให้ให้พิกัด
พี่ฟาร์มไปก่อนแล้วกัน
เหี้ยไม่ใช่แม่ง ไอ้เหี้ยไม่ใช่แบบมึงถึงพิกัดอีกประมาณอีกห้าพันเมตรเนี่ยวิ่งขาขาดเลย
อ้าวกูเผลอกดเชี่ยเลยเนี่ย อ้ายเชี่ย
ไม่รอ
กูเผลอกด Windows
พี่พี่หยุดพี่หยุดพี่หยุดรอฟาร์มของก็ได้ไหมพี่ผมกำลังยังวิ่งไปผมหาไม่นานหรอก
ไม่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 กูจะวิ่งไปเรื่อยๆมึงมึงมึงอะไรควรฟาร์มไม่กล้า
เชี่ย กูขอแค่ไงพระทำโทษมึงอย่างหนักไอ้สัส
ไม่เชื่อ
พี่โนตพี่ไนมาแล้วอ่ะ
มันไม่ทำโทษกูหรอก
มึงโดนแน่กูจะฟ้องพี่โนด
เป็นไงนกนกกูน่ารักไหม
ฟ้องไปเถอะไอ้เฮียใครช่วยมึงได้ไอ้สัตว์อันนี้โลกสี่เหลี่ยมไม่มีใครช่วยมึงได้หรอก
เชี่ยปลาไผ่เจอไปเจอไปละ
เฮ้ยรู้ไหมว่าพี่โนดจะลุกสี่เหลี่ยมด้วยแหละไอ้เหี้ยนึกว่า
ไปไปเข้าเข้าไปหาป่าไผ่กันดีกว่า
เก็บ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 
เจอโกโก้
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
เจอเมล็ดโกโก้
เออเมล็ดโกโก้เก็บมาแล้วก็ต้น jungle อะเก็บมาด้วยนะ
เฮ้ยฟักทองสวยมีฟักทองด้วย
ได้ได้
นั่นแหละเก็บมาให้หมดเลย
กันพอดีเลย
เอ้ยนกนกกูแม่งแม่งหนีกูแล้วนก
เราจะสร้างบ้านตรงไหนกันดีอะตรงนี้เหรอ
เอ้ยมีไฟไหม้ไอ้เหี้ยไฟไหม้ป่า
ไม่ตูด
เชี่ยไฟไหม้ป่า
จัด
ไอ้เหี้ยมึงโดนพี่โนดทำโทษไล่สัตว์กูบอกเลยเป็นไงล่ะไอ้เหี้ย
ไม่ตูด
โอ้โห ต้นไม้ก็มาเกิดตรงนี้เนาะ
อืมช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอกมันเผาไม่ไม่ได้รุนแรงหรอกภาคเผา
เดี๋ยวมันก็มอดเอง
ก็ลองทายดูสิว่ากูเป็นใคร
อืม
มาเด้อมาเด้อแซบแซบ
ไอ้กล้าเป็นบ้า
ไอ้เหี้ยนี่มันบ้า
เด้อมาเด้อแซบแซบ มาเด้อมา
ไปแล้วไง
ใคร
เด้อแซบ
ตรงตรงนั้น
เจอไอ้กล้า
แซบ
เหมาะกับการสร้างบ้านมากกว่า
นะ บอกไว้เลย
เจอเจอที่ราบเลยเนี่ย
เอาแม่งไปไกลๆส้นตีน
โอ้โห ดินแดนสวรรค์
มาเด้อมาเด้อแซบแซบ
ตรงไหนอะพี่ที่ราบอะ
แตงโม เออหันไป ตรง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 ไหนวะ
ขอต้นจองเกินสองอันดิ
มาพักไปหันหันไปทางขวาทางทางเออตรงนั้นแหละจูเนียร์ตรงตรงนั้นที่ราบตรงนั้น
ตรงนี้เหรอจะสร้างมาตรงนี้เหรอ
ใช่ ตรงนี้ก็ได้แก้จุดเกิดอยู่แต่ว่าแม่งเขาจะเสียเวลาวิ่งมาเขาก็วิ่งมาเร็วแต่ถ้าจะให้คนมาเล่นด้วยเยอะๆก็
โอเค
มันมันก็เสียเวลาวิ่งไปถ้าเราสร้างไกล
แค่นี้ก็ได้มั้ง
เนี่ยอันนี้ก็พอเนี่ยมันลาบโอเคอยู่เนี่ยพอสร้างได้อยู่
ลาบแซ่บ
อืม
ๆเชี่ยตรงนี้ก็เป็นไอ้นี่ด้วยนี่หว่าหลายไบโอมเลยอะหลายไบโอมรวมกันเลย
สามสองไมโอม
พี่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 นะ
หืมอะไร
ผมผมผมไปหลอกให้เด็กให้เด็กในแมปคอนโดมัน
เฮ้ยถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่ไอ้ไปใจเย็น
อ้าว
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นถ่ายคลิปอยู่เพื่อน
ไอ้ไป
เล่น Minecraft ด้วย
กูกูขอหน่อย
มาจอยมา
วี พี เอสวี พี เอส วี พี เอส อันไหน
วี พี เอสไป วี พี เอส ไว้ วี พี เอส
วี พี เอส
เออวี
กูเพิ่งเตือนสติพี่เขาได้ตะกี้เลย
พี เอส พี่ธนาสร้างมาตรงนี้เลยปะ
อ๋อเหี้ย ช่างหีแม่งมาในสัตว์เอาตังมาทำอย่างอื่น
อืม
ช่าง
อะไรเหี้ย
เอาเลยปะล่ะ
หีแม่ง
ไง
ได้
อ่ะเอาตรงนี้แหละตรงนี้แหละ